สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาตกปลาแพลุงเจี๊ยบบางไทรนะครับผมครับช่วงนี้ปลาสวายกำลังเข้านะครับผม ก็เลยมาลองตกดูนะครับ คืนนี้เลิกงานก็มาเลยครับวันนี้ แต่ตก แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าผมก็ต้องทำงาน ผมก็ตกประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงครับ แล้วก็เข้าไปนอน แต่ไม้สุดท้ายผมลงเบ็ดทิ้งไว้นะครับ ก็ตื่นมา ตี 3:30 นาทีครับผมโดนเลยครับผมกินตั้งแต่ น่าจะช่วงประมาณตี 3ครับ เพราะว่า น้าแพข้างๆนะครับ แกบอกว่าป่าเริ่มกิน ช่วงตี 3ครับผม หย่อนเลยนะ ไซส์สวยเลยนะครับแต้มนี้ครับผมไซส์กำลังดีเลยไซส์ตึงมือครับไซส์นี้ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็เอา ช็อตปลาสวายมาให้รับชมกันครับผมก็ EP หน้าครับ รอรับชมได้เลยครับ คลิป จัดเต็มนะครับ กับการล่าสวายน้ำแดงนะครับผม คลิปหน้าครับคลิปหน้าเดี๋ยวรอรับชมเลย เดี๋ยวผมขึ้นปกไว้ให้นะครับท้ายคลิปรอรับชมกันได้เลยครับคลิปนี้จัดเต็มแน่นอนครับผมครับสวัสดีครับ